Top of the World วันนี้ วันเสาร์พาไปเที่ยวซินเจียงใต้ที่คัชการ์เมืองที่มีสีสันของผู้คน วัฒนธรรม กิจกรรมและประเพณีที่งดงาม ชมธรรมชาติที่สวยงามของทะเลทราย ภูเขา ทะเลสาบ แล้วข้ามทวีปไปเที่ยวกันแบบ unseen ที่หมู่เกาะแฟโร ธรรมชาติที่สวยงามแปลกตา ราวกับว่าเที่ยวอยู่ที่ดาวอื่นนอกโลกนี้ ชมบ้านที่มีสีสันสวยงาม ปลูกหญ้าบนหลังคา ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.นะครับ พาไปเที่ยวที่ต่างๆในโลกคุยกันสัพเพเหระเรื่องราวต่างๆ อยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างอะครับ รัฐบาลหลานลุง
รัฐบาลหลานลุง
Uncle ถ้า Uncle อยากได้อะไรบอกเดี๋ยว จัดการให้ได้ทุกอย่างเลย
ผมคิดว่านะ
Uncle ช่วยด้วย
เมื่อสัก อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก่อนบันทึกเทปเนี่ยผมกลับมาจากประเทศจีน ผมเดินทางเข้ามาถึงเมืองไทยเนี่ยพร้อมกับคนจีนและคนต่างประเทศพอเดินเข้ามาในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย สิ่งที่ผมรู้สึกว้าเหวมากเนี่ยก็คือว่าหลังจากที่เกิดเหตุเรื่องคลิปออกไปเนี่ยมันทำให้ประเทศไทยในสายตาของโลกเนี่ย มันตกต่ำลง แล้วสิ่งที่ผมเห็นอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย ผมเห็นรูปของสถาบัน และรู้สึกดี เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมีความรู้สึกว่าคนอื่นๆเนี่ย เราไม่สามารถที่จะสบตาถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทยด้วยกันนะแต่เราเดินมาในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเรายังเห็นภาพของบุคคลที่เราคิดว่ายังเป็นที่พึ่งได้
อ่า
แต่นอกจากนั้นเนี่ยนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า มันมีแต่คนทำให้ บ้านเมืองเราเนี่ยตกต่ำในสายตาของต่างชาติ
ใช่
คือ บ้านเมืองเราขณะนี้อ่อนแอการเมืองอ่อนแอการเมืองแตกแยกผู้คนในประเทศก็ทะเลาะกัน
อืม อืม
บ้านเมืองเราเนี่ยทรุดโทรม จะได้เห็นตามถนนหนทางอาคารบ้านเรือน ความเป็นระเบียบ ความเป็นมีวินัยของคนเนี่ยมันทรุดโทรมไปจากเดิมและเมื่อเทียบกับนานาชาติที่เขายกระดับขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า
ครับ อืม
เราจะ พ้นสภาพนี้ไปได้ยังไงกับคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองแบบนี้
อืม
อันนี้เรื่องซีเรียสมากตรงที่ว่านับวันที่แต่สถานภาพทางการเมืองของเราเนี่ยทำให้บ้านเมืองเราตกต่ำลง คุณนิเวศอาจารย์นิเวศนะ ที่แกเล่นหุ้นอ่ะ
อ่า
แกบอกว่าวิกฤตครั้งเนี้ยแกไม่เห็นโอกาสอะไรเลย <laughs> คือแกบอกว่าถ้าเป็นวิกฤตอย่างอื่นเนี่ยมันยังเห็นโอกาสใช่ไหมแต่เที่ยวนี้แกบอกว่านี่ขนาดคนที่แบบว่าเป็นนักแสวงหาโอกาสมือหนึ่งของประเทศไทยนะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ
แกบอกวิกฤตครั้งนี้แกไม่เห็นโอกาสเลย ผมเลยว่ามันมีแต่นักการเมืองที่เห็นโอกาสนักลงทุนไม่เห็นโอกาส
อ่ะที่พี่ตะเกิงพูดมาเนี่ยผมแยกเป็น3ประเด็นเลย ก็คือประเด็นแรกเนี่ย มันหดหู่จริงๆเพราะว่า <coughs> เรามีผู้นำซึ่งถือว่า จะใช้คำ คือไม่อยากใช้คำว่าโง่นะมันแรงไปเอาเป็นว่าใช้คำว่าฉลาดน้อยที่สุดในโลก
คือผมเนี่ยถ้าคุณสังเกตดูนะถ้าคุณสังเกตดูนะผมเนี่ยจะไม่ค่อยพูดถึงนายกแบบมากแต่ผมกำลังจะบอกว่า
ไปหลงกลเขาได้ ใช่แต่ว่า พอมันหลุดมาอย่างนี้มันทำให้เห็นไงว่า
ไม่แต่ผมกำลังจะบอกว่าพอมันเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยนะมันคือการเมืองโดยรวม พรรคการเมืองโดยรวมนักการเมืองโดยรวมเนี่ย
เนี่ย
มันเริ่มที่เห็นแถวสองแล้ว
ไอ้เรื่องที่สองที่ผมจะพูดเป็นที่สองนี่จากที่เกิดพูดนี่แหละก็คือนักการเมืองโดยรวมเนี่ย ผมพูดจริงๆว่าภาพที่ออกมาที่เราเห็นกันที่โรงแรมโรสวูดเมื่อบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นนะรวมใจขายชาติชัดๆอ่ะคือแบบ คือเรารู้อยู่แล้วว่าบทสนทนาของคลิปหลุดที่ออกมาหรือคลิปที่ปล่อยโดยฝั่งเขมรที่ออกมาเนี่ยพร้อมทำให้ทุกสิ่งเพื่อ uncle อะไรทำนองนี้มัน <laughs> เฮ้ยมันเป็นคำพูดที่เข้าทำนองหรือตีความได้ว่าทรยศแผ่นดินแต่ว่า5พรรคการเมืองเนี่ยก็ยัง ไปรวมใจขายชาติกับเขาอะ อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับส่วนประเด็นที่3เนี่ยที่พี่ตะเกิงพูดถึงว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ย <coughs> มันไม่เห็นโอกาสอะไรเลยจริงๆเนี่ยวิกฤตครั้งนี้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นโอกาสอะเหมือนที่เมื่อวัน จันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยไทยโพสต์ก็พาดหัวได้ตรงใจผมเลยนะว่าแบ่งชามข้าวลงตัว คือมันเป็นโอกาสของนักการเมืองชัดๆอะทำไมจริงๆวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เป็นโอกาส ได้อย่างชัดเจนมากเลยอย่างที่ผมบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าพรรคร่วมรัฐบาลที่เหลือที่ไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยที่ออกไปแล้วนะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติไม่ว่าจะเป็นพรรคชาติไทยพัฒนา
อือฮึ
พรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยเพียงแค่พรรคเดียวต่อให้พรรคเล็กที่สุดอย่าง ชาติไทยพัฒนาถอนตัวเนี่ย รัฐบาลก็ล้มเพราะมันเป็นโอกาสอย่างมากเลยที่ว่าที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในทางการเมืองที่จะสร้างมาตรฐานใหม่ในทางการเมืองให้เห็นว่าเฮ้ยความผิดพลาดส่วนบุคคลแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่า จะเป็นความผิดพลาดที่ไม่ได้ระมัดระวังไม่ได้ตั้งใจ รู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรก็ตามแต่มันเกิดขึ้นกับผู้นำไม่ได้เมื่อผู้นำทำอะไรไปก็ตามคือเขา คนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแค่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นแต่เป็นนายกรัฐมนตรีตลอด 24 ชั่วโมงตลอด 7 วันไม่มีวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเผลอพูดพลั้งอะไรไปเนี่ยมันต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพูดตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า 1 ใน 3 พรรคเนี่ยพรรคใดพรรคหนึ่งแค่ถอนตัวเท่านั้นมันจะสร้างโอกาสให้กับประเทศครั้งใหญ่เลยในการสร้างมาตรฐานใหม่ในเรื่องของบรรทัดฐานความรับผิดชอบบรรทัดฐานของจริยธรรมแต่ปรากฏว่าทุกครั้งพรรคการเมืองเนี่ย อ้างข้ออ้างสวยหรูเลยไม่ว่าจะไปบอกว่า ต้องรักษาเกียรติสุภาพบุรุษต้องอยู่ร่วมรัฐบาลต่อ ในสถานการณ์อย่างนี้ต้องเพื่ออธิปไตยที่เข้มแข็งบ้างก็บอกว่าจะต้องผลักดันในเรื่องของกฎหมายบางฉบับให้มันผ่าน ซึ่ง เหล่านี้เนี่ย มันคือคำแก้ตัวแล้วมันก็คือคำที่ แหละด้อมหลายๆคนเนี่ยเอามาใช้แล้วก็บอกว่ามองในแง่ดีมองยังไงก็ไม่เห็นเพราะว่าต่อให้ถอนตัวนะพี่เกิง รัฐบาลอยู่ไม่ได้ก็ต้องเลือกนายกใหม่ ยังไงก็ตามสภาก็ยังเป็นสภาชุดเดิมไอ้กฎหมายที่คุณอยากจะผลักดันไม่ว่าจะเป็นงบประมาณปี 2569 ก็ยังสภาชุดเดิมคุณก็ผลักดันได้กฎหมายที่คุณอ้างเรื่องของการใช้ไฟฟ้าคุณก็ยังผลักดันได้เรื่องพยายามลดค่าครองชีพถามหน่อยเถอะอยู่มา2 ปีเศษแล้วเนี่ย ค่าไฟฟ้าก็ลดลงยูนิตละ3 สตางค์อ่ะ คือบ้านคนธรรมดาที่ทั่วไปที่ไม่ใช่คฤหาสน์หลังใหญ่โตเนี่ยนะเดือนหนึ่งมันยังลด ไม่ถึง5 บาทเลยมั้งลดลงมา3 สตางค์มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะข้ออ้างเหล่านี้เนี่ยมันคือข้ออ้างเพื่อ แบ่ง ชามข้าวกันน่ะ <laughs> ผมนึกถึงเลยอย่างบ้านผมเนี่ย ผมเลี้ยงสุนัข5 ตัวเนี่ยมันจะรู้เวลาเลยนะ ตอน 7 โมงเช้ากับตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยคือเวลาที่เราจะตักอาหารใส่ชามเนี่ยมันจะเริ่มมีปฏิกิริยามันเหมือนหมานะมีนาฬิกานะ มันเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะสัญชาตญาณคล้ายๆกันนะผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะครั้งนี้จริงๆว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยนักการเมืองก็ช่วยกันทำให้มัน เป็นวิกฤตยิ่งขึ้นแทนที่จะทำวิกฤตเนี่ยให้มันเป็นโอกาสให้มันเติบโต ก้าวหน้าขึ้นอ่ะเราก็ไปเรื่อง
เที่ยวไปเที่ยว
ภายในประเทศก่อนไปเที่ยวครับทุเรียนป่าละอูมีจำหน่ายแล้วนะครับแล้วก็เริ่มส่งถึงคุณผู้ชมที่จองล่วงหน้าแล้วแล้วก็คุณผู้ชมที่อยากรับประทานอยู่ในขณะนี้เนี่ยอย่ารอสั่งได้เลยแล้วก็เรียกได้ว่าสินค้าเนี่ยจะมีส่งให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้เรียกได้ว่าค่อนข้างเร็วละเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงทุเรียนเริ่มออกมากันเต็มที่ละแล้วทุเรียนป่าละอูเนี่ยบอกจริงๆว่ามันจะมีเยอะจริงๆเนี่ยคือจากช่วงนี้
ครับ ครับ
จนกระทั่งถึงสิ้นกรกฎาคมนี้เท่านั้นเองพี่ตะเกิงพอหลังสิ้นกรกฎาคมนี้มันก็จะเริ่มแผ่วเราก็จะหมดประมาณช่วงสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2ของสิงหาคมถ้าเป็นทุเรียนซื้อที่อื่นเวลาอื่นบอกได้เลยว่าป่าเป็นป่าละอูปลอมถึงแม้ซื้อในช่วงเวลานี้ซื้อกับที่อื่นไม่ได้ซื้อกับ
ครับ
Around the World เนี่ยก็มั่นใจไม่ได้ว่าจะได้ป่าละอูแท้เพราะว่าทุเรียนป่าละอูเนี่ยต้องบอกมันมีราคาสูงกว่าทุเรียนที่อื่นนะรสชาติมันก็อร่อยกว่าที่อื่นเพราะฉะนั้นบางทีก็จะมีคนเอา
ครับ
ทุเรียนจากพื้นที่อื่นเนี่ยมาสวมสิทธิ์ดีนะเขาปิดด่านชายแดนไปแล้วอ่ะ
คือทุเรียนไทยอ่ะมันอร่อยทุกอย่าง
ครับ
นะถ้าหากว่าได้เลือกคุณภาพดีเนี่ย
ครับ
การที่จะไปสวมสิทธิ์ใครเนี่ยมันก็น่าเชื่อถือไงเขาบอกว่านี่ทุเรียนบ่าวกินทานไปอุ้ยอร่อย <laughs> ก็โอเค
คนไม่รู้ไงแต่ว่าจริงๆเนื้อเป็นป่าละอูถ้าคนที่เป็นคอทุเรียนจริงๆจะรู้พี่จะเกิงเนื้อมันเนี่ยมันจะลักษณะมันจะไม่เหมือนทุเรียนที่อื่นมันจะลักษณะเนื้อละเอียดกว่าแล้วก็เป็นเส้นใยมากกว่าเวลาฉีกจะเห็นว่าเป็นเหมือนเนื้อไก่ฉีก แล้วก็ รสเนี่ยมันจะไม่หวาน คือทุเรียนภาคตะวันออกหรือทุเรียนใต้เนี่ยความหวานมันจะหวานกว่า
หวานมากหวานมาก
คือบางคนนี่จะชอบรสหวานแหลมอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบรสหวานมากนะครับ ก็จะชอบป่าละอู มันจะมีความมันมากกว่าความหวาน ที่สำคัญทุเรียนป่าละอูเนี่ยก็คือว่ามันจะกลิ่นไม่แรง
อืม
คือถ้าทุเรียนที่อื่นเนี่ยกลิ่นมันจะฉุน แต่ที่ป่าละอูกลิ่นมันจะหอมละมุนนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านที่อยากจะทานทุเรียนป่าละอูสดๆต้องเน้นนะครับว่าสดๆเพราะว่ามันจะมีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น เราก็จะต้องรีบสั่งด้วย สิ้นกรกฎาคมเนี่ยหมดแล้วหมดเลย ถ้าสั่งตอนนี้เนี่ยเราอาจจะโชคดีได้ทานถึง 3 รอบ คือคุณผู้ชมโทรมาสั่งวันนี้ปุ๊บพอได้ปุ๊บกินแล้วอร่อย โทรมาสั่งอีก ได้รับรส2โทรมาสั่งอีก 3 รอบยังได้ทานได้นะภายใน
ภายในระยะเวลาที่มันออกมานะ
ใช่ เพราะว่าทุเรียนมันเป็นผลิตผลที่มันปั๊มไม่ได้เหมือนกับอุตสาหกรรมทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวที่สำคัญไม่ต้องกลัวทุเรียนเขมรมาสวมสิทธิ์ด้วย
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้
ปิดด่านละ
เขาปิดด่านไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นป่าละอูนี่อย่างมากถูกสวมสิทธิ์ทุเรียน ภาคอื่นๆ อย่างเช่นทุเรียนในแถบจังหวัดใกล้เคียงลงไปทางใต้เนี่ยมันก็จะเริ่มสุกในเวลาใกล้ๆกัน
ครับ
แต่ว่าทุเรียนภาคตะวันออกเข้าใจว่าตอนนี้หมดละ
ครับ
<coughs> ก็ทุเรียนป่าละอูก็จะรสชาติอร่อย
เดี๋ยว เราพักกันสักครู่นะช่วงหน้าเนี่ยผมมี 2-3 ทริปที่จะมาแนะนำ
ครับ
แล้วก็มีอยู่ทริปหนึ่งเนี่ยรอบนี้กำลังจะปิดทริปแล้วเพราะจะเต็มแล้วนะท่านใดที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะฮะว่าบางคนอาจจะ
อืม
เล็งทริปนี้อยู่นะแต่มันจะเต็มแล้ว
ครับ อ่า
เดี๋ยวพักสักครู่
ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
เขาจะมีกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นระบำเปิดเมืองเป็นพิธีกรรมเปิดเมืองเก่า
ครับ
ก็คือเขาจะมีกิจกรรมให้คนเนี่ยท่องเที่ยวนะแล้วก็จะมีการเต้นรำทำดนตรีแบบชนเผ่าซึ่งสนุกมากดนตรีของชาวอุยกูร์เนี่ย
แบบชนเผ่า ครับ
สนุกนะฮะเพราะว่าหลายท่านที่ไปเที่ยวเส้นทางสายไหมไปแถวอุรุมุชีก็จะได้เห็นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นร่องรอยของเส้นทางสายไหมที่เราจะต่อเนื่องออกไปจากอุรุมุชี
ครับ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง Line @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันช่วงที่ 2 นะครับ กับ Top of the World เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับพี่ตะเกิงสมทรัพย์พี่ตะเกิงจะพาไปทริปไหน
ครับ ก็คืออย่างนี้ฮะก็คือมันมีทริปที่เราจะไปเที่ยวซินเกียงใต้เนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันจะเต็มแล้วนะครับเพราะว่ารับผู้ที่สนใจมาแล้วเนี่ยนะฮะเกือบ
อ่า
20 ท่านแล้วนะครับแล้วก็ซินเกียงใต้เนี่ยของเราจะเดินทางในเดือนกันยายน
ครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศกำลังเหมาะสมในการท่องเที่ยวที่นั่นนะครับแล้วก็ผมคิดว่าใกล้จะเต็มแล้ว
อืม
ก็เรียนทุกท่านว่าบางคนอาจจะเล็งทริปนี้อยู่นะแต่กำลังตัดสินใจจะไปไม่ไปหรือว่ายังไงนะแต่ว่าถ้าจะไปยังไงเนี่ยผมว่าภายในเดือนนี้นะหรือต้นเดือนหน้าเนี่ยก็ต้องตัดสินใจแล้วนะเพราะจะเต็มแล้วที่มีคนถามว่าไปซินเกียงใต้เนี่ยสนใจอะไรเฉพาะผมนะ
ครับ ครับ อืม
เรื่องวิวทิวทัศน์เนี่ยเราไม่ห่วงเพราะมันสวยจริงแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยอยากจะไปเมืองคัชกาคัชกาเนี่ยมันเป็นเมืองที่คือพวกเราเนี่ยตามรอยพระถังซัมจั๋งมานะแล้วก็พระถังซัมจั๋งเนี่ย
ครับ
ท่านไปถึงคัชกา ซึ่งอยู่ซินเกียงใต้ก่อนที่จะ ข้ามเข้าไปในชมพูทวีปนะฮะ
ครับ
คือคัชกาเนี่ย <coughs> มันเป็นเมืองที่ได้รับพุทธศาสนาเนี่ยตั้งแต่ศตวรรษที่1นะ
อืม
เราเคยได้ยินถึงคันธาระใช่ไหมคันธาระเนี่ยก็เป็นแคว้นที่อยู่ในชมพูทวีปที่ก่อให้เกิดพระพุทธรูปที่เป็นภาพ
อ่า
ครั้งแรกของโลกเนี่ยนะที่หน้าเหมือนกรีกเนี่ยแล้วพุทธศาสนาก็ผ่านจากคันธาระเนี่ยนะผ่านเอเชียกลางผ่าน <coughs> แถวอัฟกานิสถานเนี่ยแล้วก็เข้าจีนเนี่ย
ครับ
ก็มาทางคัชกานี่แหละแล้วคัชกาเนี่ยก็กลายเป็นเมืองที่รุ่งเรืองในเรื่องของพุทธศาสนา
ครับ
ในยุคที่พระถังซัมจั๋งเดินทางไปในสมัยที่ศตวรรษที่6ที่7เนี่ยที่นั่นรุ่งเรืองมากก่อนที่จะเสื่อมลงในราวศตวรรษที่10ที่11เมื่อ อิสลามเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเที่ยวเนี่ยเราจะได้ไปเจอเมืองที่มันมีความเก่าแก่ 2-3 พันปีแล้วก็มีความผูกพันกับ พุทธศาสนาอย่างแนบแน่น
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ยังมีร่องรอยของพุทธศาสนาอยู่ถึงแม้ว่าทุกวันนี้ผู้คนที่นั่นก็จะเป็นชาวซินเกียงนะชาวอุยกูร์
ครับ อ่า
นะฮะแล้วก็นับถือศาสนาอิสลามแต่ว่า
คือซินเกียงอุยกูร์เนี่ยเขาจะมีลักษณะเฉพาะของเขาก็คือ <coughs> หนึ่งก็คือเขาเป็นหนึ่งมณฑลในประเทศจีนที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นหลัก
ใช่ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเป็นพุทธ
แล้วคนซินเกียงอุยกูร์ก็จะหน้าตาคมคาย กว่าคนจีนโดยทั่วไป
ก็เขาก็เป็นพูดง่ายๆว่าเขาจะเหมือนแขกอ่ะเขาจะเป็นแขกขาวอ่ะ
อ่า เขาจะตาคม
ก็จะเป็นแขกขาวแล้วก็จะมี ความเป็นคนที่แบบอยู่ใน ทุ่งกว้างอ่ะเขาก็จะเหมือนกับมีศิลปะร่ายรำมีดนตรีมีอะไรเนี่ยคือในสมัยที่ฉางอานเนี่ยเขารุ่งเรืองในสมัยราชวงศ์ถังแล้วก็มีผู้คนเป็นล้านๆเนี่ยนะอยู่ที่นั่นเนี่ย นักดนตรี นักเต้นรำคนที่หลากหลายอาชีพอ่ะจะหลั่งไหลเข้าสู่ฉางอาน
ครับ
ส่วนหนึ่งก็มาจากทางเนี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาไปเที่ยวเนี่ยเราจะได้เห็นเมืองเก่าที่มันเก่าแก่เราจะเห็นร่องรอยของ สิ่งโบราณแล้วก็เห็นยุคปัจจุบันซึ่งเขาจะมีกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นระบำเปิดเมืองเป็นพิธีกรรมเปิดเมืองเก่า
ครับ
ก็คือเขาจะมีกิจกรรมให้คนเนี่ยท่องเที่ยวนะแล้วก็จะมีการเต้นรำทำดนตรีแบบชนเผ่าซึ่งสนุกมากดนตรีของชาวอุยกูร์เนี่ย
แบบชนเผ่า ครับ
สนุกนะฮะเพราะว่าหลายท่านที่ไปเที่ยวเส้นทางสายไหมไปแถวอุรุมชีก็จะได้เห็นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นร่องรอยของเส้นทางสายไหมที่เราจะต่อเนื่องออกไปจากอุรุมชีและแน่นอนว่าในซินเกียงใต้เนี่ย
ครับ
ทิวทัศน์มันอลังการอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่มันขึ้นไปเนี่ยมันก็คือคาราโครัม
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็พื้นที่เนี่ยมันติดต่อกับหิมาลัยอ่ะเพราะว่าแถบนั้นมันสูงลงมาแถบนั้นทั้งหมดนะฮะเพราะนั้นเนี่ยความสวยงามมีให้เห็นตลอดครับ
ครับ ครับก็
ก็ จะปิดทริปแล้วล่ะเพราะว่าจะเต็มแล้ว
ต้องรีบจองมานะครับเพราะว่าเป็นทริปที่ต้องบอกจริงๆว่าคือที่นี่เนี่ย <coughs> การจัดไม่ได้จัดไปง่ายๆ สองก็คือ
เราก็รออยู่หลายปีกว่าจะจัด
ใช่เราก็คือเราจะพยายามทำให้สะดวกสบายที่สุดเท่าที่จะสบายได้คือตอนนี้อาจจะมีหลายคนหลายทัวร์เขาจัดไปเนี่ยนะแต่ต้องบอกเลยว่าไปกับเราเนี่ยเราจะพยายามดีไซน์ให้สบายที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยมันก็อาจจะยังกันดาร
สบายที่สุดอะ
ห่างไกลแต่ว่าเราทำเต็มที่แล้วก็ทำให้มันสบายที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ คือตอนนี้ผมเพิ่งกลับมาจากปักกิ่งเนี่ย
ก็
<coughs> บริษัทท่องเที่ยวในปักกิ่งพูดเลยว่าตอนนี้แม้กระทั่งในจีนเองเนี่ย
อืม
ซินเกียงนี่ฮิตมาก
ครับ
เขาบอกว่าอยู่ดีๆฮิตขึ้นมา
ครับ
เพราะว่าแน่นอนมันสวยเนี่ยแล้วก็เข้ามาปักกิ่งเนี่ยหลายคนอาจจะเที่ยวจนคุ้นเคยหมดแล้วหรือว่าไปทุกวันเนี่ยบางทีมันเข้าชมสถานที่ต่างๆยากแต่ซินเกียงเนี่ยมีคนไปเที่ยวกันเยอะเพราะว่าขายธรรมชาติที่สวยงาม
ครับ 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 เราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับซินเจียงอุยกูร์ในหลากหลายมุมโดยเฉพาะในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศมาแล้วนะครับแต่ว่าเราจะไปดูความสวยงามทางธรรมชาติของพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายครับของซินเจียงอุยกูร์กันเนี่ยกันอย่างเต็มที่แล้วก็มันมีความยิ่งใหญ่มันมีเรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่ผ่านมาที่นี่
ครับแล้วก็ที่คัชกาเนี่ย
ครับ
มีมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนอยู่ที่นั่นนะฮะก็แน่นอนว่าเขาเป็นแผ่นดินที่นับถือศาสนาอิสลามนะเราก็ไปเยี่ยมกันครับ
ครับ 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 ครับนั่นก็เป็นทริปที่พี่ตะเกิงเชิญชวนนะครับอีกทริปหนึ่งเนี่ยที่เราอยากจะพาไปมันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่า unseen มากๆแล้วก็ต้องรีบตัดสินใจเพราะว่าต้องทำวีซ่านะครับบางท่านบอกว่าไม่มีวีซ่าเชงเก้นอยู่แล้วไม่ต้องทำเพิ่มจะบอกว่า ไปเที่ยวหมู่เกาะแฟโรเนี่ยจำทางวีซ่าเชงเก้นปกติเนี่ยเข้าไม่ได้ เพราะแฟโรเนี่ยจริงเป็นประเทศประเทศหนึ่งแหละแต่ว่าแฟโรเป็นประเทศที่เป็นเมืองขึ้นหรืออยู่ในปกครองของเดนมาร์กเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการปกครองเป็นของตัวเองเวลาขอวีซ่าไปที่แฟโรเนี่ยคือใช้วีซ่าเชงเก้นเหมือนกันแต่ว่าเป็นเชงเก้นที่ออกที่เดนมาร์กและต้องระบุด้วยว่าไปที่แฟโรเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีวีซ่า เชงเก้นอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องทำวีซ่าเพื่อจะเข้าไปที่เกาะแฟโรอยู่ดีโดยไปทำผ่านทางสถานทูตเดนมาร์กนะครับถึงแม้จะมีวีซ่าเชงเก้นที่ออกโดยเดนมาร์กก็ตามก็ยังต้องไปทำอยู่ดีเพราะฉะนั้นต้องมีเวลาพอสมควรเพราะฉะนั้นท่านที่ยังตัดสินใจที่จะไปเที่ยวเกาะแฟโรกับเราต้องรีบตัดสินใจเพราะจะมีเรื่องของวีซ่าเกาะแฟโรเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนถ้าเกิดเรา
ครับ
มองไปที่ทางทะเลตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยนะพี่นเกิง จากประเทศนอร์เวย์ถ้าขีดเส้นไปถึง ประเทศไอซ์แลนด์เกาะแฟโรเนี่ยจะตั้งอยู่ตรงกลางแล้วถ้าขีดเส้นจากเกาะแฟโรลงมาทางใต้เนี่ยเจอสกอตแลนด์ใช่คือส่วนหนึ่งของอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างแผ่นดินทั้ง3เลยก็จะอยู่ตรงจุดนั้นซึ่งเป็นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลปกติแล้วเนี่ยต้องใช้คำว่า
อ๋อสกอตแลนด์
unseen เพราะว่าทัวร์ทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยมีใครจัดไปถึงสักเท่าไหร่แต่ว่าเราโดยจัดที่นี่เนี่ยก็ไปเที่ยวกันให้สะดวกสบายจริงๆการเดินทางไปแฟโรจะมีเที่ยวบินออกจากเมืองต่างๆในยุโรปเนี่ยเพียงแค่7เที่ยวต่อวันเท่านั้นเองที่จะไปที่เกาะแฟโรแต่ว่า7เที่ยวฟังดูเหมือนเยอะนะนี่เป็นเครื่องบินเล็กแต่ว่าถ้าจะไปให้สะดวกสบายที่สุดเนี่ยเราก็ออก ดีไซน์ให้เป็นเที่ยวบินที่ออกจากทางเมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กเพราะว่าประเทศเดนมาร์กนี่คือเจ้าอาณานิคม
อือฮึ
ของแฟโรเพราะฉะนั้นก็จะมีเครื่องบินที่พาไปได้สะดวกที่สุดบินมาจากโคเปนเฮเกนเดนมาร์กไปที่แฟโรเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเดินไปถึงที่นั่นเนี่ยนะครับเกาะแฟโรเป็นเกาะที่อยู่กลางทะเลเขาบอกว่า มันธรรมชาติของมันด้วยความที่มันแปลกแยกจากคนอื่นแล้วมันอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในเขตที่หนาวเย็นเราจึงเลือกไปในช่วง ฤดูร้อนเพราะว่าฤดูร้อนที่นั่นเนี่ยมันไม่ร้อนแล้วอากาศก็กำลังเย็นสบายนะครับหลายคนเขาบอกไปเที่ยวที่แฟโรเนี่ยธรรมชาติที่แฟโรเนี่ยเหมือนกับดาวอีกดวงหนึ่งในจักรวาลคือไม่ได้อยู่ในพื้นที่ส่วนนี้ของโลกเพราะด้วยธรรมชาติที่มันแปลกตาด้วยความห่างไกลของเกาะตรงนี้เขาจึงยกว่าแฟโรเนี่ยเป็นเกาะที่มีธรรมชาติที่ถือว่าแสนที่จะบริสุทธิ์ที่สุดแล้วก็โรแมนติกที่สุดอากาศบริสุทธิ์อยู่กลางทะเล 100% นะครับเกาะแฟโรเป็นเกาะที่มีขนาดไม่ใหญ่คือพื้นที่เนี่ยอยู่ที่แค่ประมาณ 1,300 กว่าตารางกิโลเมตรเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
เราก็มีประชากรเนี่ยอยู่เพียงแค่ประมาณ 50,000 คน
ฮะ
50,000 คนที่คือประชากรแบบนับตามหัวนะครับ แต่ว่าถ้าตามสำมะโนประชากรหรือตามประชากรที่เป็นทางการก็อยู่เพียงแค่ประมาณ 40,000 กว่าคนเท่านั้นเองมันเกาะแฟโรก็จะเป็นเกาะที่มีธรรมชาติที่สวยงาม ภาพของเกาะแฟโรที่คนมองแล้วก็จดจำก็คือภาพของหน้าผาสูงชัน
อืม
เกาะที่มีลักษณะของหินผาที่ถูกซัดกร่อนโดยลมโดยน้ำทะเลก็เลยทำให้ <coughs> มีธรรมชาติที่แปลกตา น้ำตกขนาดใหญ่ๆที่ฟาโรห์เนี่ยก็จะมีน้ำตกเยอะแยะมากมายที่มีขนาดใหญ่ๆที่เราจะได้ไปเห็นกันที่นู่นเนี่ยนะครับ คือ landscape ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น landscape ที่ ธรรมชาติที่ไม่ได้เหมือนอยู่ในโลกมนุษย์ของเราเป็นธรรมชาติที่สวยงาม
อือฮึ
แล้วก็ที่ <coughs> แปลกตาอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะเฉพาะของบ้านที่นี่เนี่ยที่ฟาโรห์เนี่ยมันจะมีบ้านสไตล์นอร์ดิกซึ่งเห็นกันทั่วไปอยู่แล้วที่อื่นๆเนี่ยก็จะเป็นสีบ้านสีสไตล์นอร์ดิกเป็นบ้านไม้
อ่า สวย
แต่ที่ฟาโรห์จะไม่เหมือนคนอื่น ตรงที่ว่าบ้านแบบนั้นเนี่ยเขาปลูกหญ้าบนหลังคา มันไม่เหมือนที่อื่นเขาบอกว่า
ๆแล้วเลี้ยงสัตว์เหรอ
ไม่ใช่เขาบอกที่ปลูกหญ้าบนหลังคาเนี่ยเพราะว่ามันทำให้ช่วยระบายอากาศได้ดี
กัน ใช่ใช่
พอปลูก หญ้าบนหลังคาเนี่ยมันทำให้อากาศ ระบายอากาศได้ดี โดยเฉพาะในฤดูร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่า สดชื่นขึ้นนะครับ ภาพถ่ายเขาบอกว่าที่ฟาโรห์เนี่ยไม่ว่าคุณจะหันไปในมุมไหนทิศทางไหนเนี่ยนะ ก็จะสามารถถ่ายภาพได้อย่างสวยงามทุกมุมเพราะธรรมชาติมันสวยงามหมดทุกมุม โดยเฉพาะถ้าเกิดมีภาพของบ้านสไตล์นอร์ดิกที่มีหลังคาที่ปูหญ้า อยู่ข้างบนเนี่ยมันยิ่งเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ ที่ฟาโรห์เนี่ยอากาศอย่างที่บอกว่า มันมีอากาศ เย็นเกือบจะตลอดทั้งปีเพราะช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือช่วงเวลาที่เราจัดไปเที่ยวที่ฟาโรห์เนี่ยแหละครับ
อือฮึ
ฟาโรห์ก็เชิญชวนอีกครั้งนะครับว่าไปเที่ยวกัน หลายคนคิดว่าฟาโรห์เป็นแค่เกาะในประเทศเดนมาร์ก
ครับ
ก็ต้องย้ำนะครับว่าฟาโรห์คือประเทศประเทศหนึ่ง แต่ว่าเป็นประเทศที่เป็นประเทศราชของเดนมาร์ก
ครับ
เขามีการปกครองที่มีรัฐสภาเป็นของตัวเอง
ของตัวเอง
มีทุกอย่างของตัวเอง เพียงแต่ใช้ พระมหากษัตริย์ร่วมกับเดนมาร์กก็คือสมเด็จพระราชาธิบดีเฟเดริกเนี่ยก็คือเป็นพระราชาของที่ฟาโรห์ด้วย
ครับ
เขาไม่มีเพียงแค่2กระทรวงก็มีทุกกระทรวงเลยแต่ว่าพอเป็นเมืองขึ้นปุ๊บเนี่ยจะมีไม่ได้2กระทรวง
คือความมั่นคง
คือกระทรวงกลาโหมมีไม่ได้ แล้วก็มีไม่ได้ก็คืออีกกระทรวงนึงคือกระทรวงการต่างประเทศ เพราะงานการต่างประเทศกับงานการกลาโหมเนี่ยต้องให้
เดนมาร์กทำ
เดนมาร์กทำมันไม่ต้องรอภูมิใจไทยถอนตัวเนี่ย <laughs> ก็เพราะภูมิใจไทยมีกระทรวงมาแบ่งอีกตั้ง8กระทรวง
ครับคำว่าแฟโรเนี่ยก็คือหมู่เกาะที่มีแกะเยอะ ใช่ไหม
ความหมายของแฟโร
ความหมายคือหมู่เกาะที่มีแกะ
ครับ
นี่เขามีแกะอยู่ประมาณสัก 70,000 ตัว
หูเยอะกว่าคนอีก
คน 50,000 แต่ว่าผมก็เอ๊ะทำไมมันชื่อหมู่เกาะแกะวะแล้วนิวซีแลนด์น่ะเขาบอกว่านิวซีแลนด์เนี่ยไม่มีแกะเยอะเหมือนกันนิวซีแลนด์เนี่ยมีประมาณ25ล้านตัวออสเตรเลียเนี่ย75ล้านตัว
คน 50,000 โอ้โห
จีน มีแกะมากที่สุดในโลก
พันล้านตัว
150 ล้านตัวเพราะฉะนั้นเราก็ไปหมู่เกาะที่ชื่อแกะเนี่ยนะ
ครับ
เพื่อไปกินแกะอยู่บนเกาะแฟโร
ครับ ครับ
อร่อยเพราะว่าแกะที่นั่นเนี่ย
ครับ
เขาจะได้รับอากาศดีแล้วก็หญ้าดี
ครับ
ไปกินกัน
ครับนะครับเรื่องราว Top of the World วันนี้นะครับรายการเราก็มีเรื่องราวปกิณกะทั้งเรื่องข่าวสารบ้านเมืองเรื่องการท่องเที่ยวเที่ยวกันตามภาษา Around the World นี่แหละครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับสวัสดีครับ